สวัสดีครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนให้กับทุกท่านนะครับ และก็ท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับ ที่ติดตามที่ช่อง NetStation ที่นี่ แห่งนี้นะครับ เกี่ยวกับการต่อหนึ่งสวิตช์ นะครับ นะแล้วก็หลอดไฟ สาม ดวง นะครับ หลอดไฟ สาม ดวงนะครับ แล้วก็หนึ่งสวิตช์นะครับนะครับหนึ่งสวิตช์นะฮะ แล้วก็หลอดไฟ สาม ดวงนับยังไง หลอดไฟ หนึ่ง ดวงมันก็จะมีสาย neutral แล้วก็สายลายทุกดวงใช่ไหมครับ นี่นะครับ ส่วน สอง เส้นนี้คือเส้นอะไรครับ สอง เส้นนี้ก็คือเส้นที่มาจากเมนหลัก นะครับ มาจากเมนหลัก ตอนนี้ เรา จะมาต่อนะครับ หนึ่งสวิตช์ นะครับ ควบคุมหลอดไฟทั้ง สาม ดวงนะครับ เผื่อบ้านใครที่มี หน้าบ้านกลางบ้าน นะครับ ในครัวหรือใต้ถุน ต้องการจะเปิดสวิตช์นี้ปุ๊บนะครับ และเอ๊ะมันจะต่อยังไงเปิดแค่สวิตช์เดียว แต่ว่าให้มัน สว่างทั้ง สาม ดวง คลิปนี้มีคำตอบนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ มาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ อันนี้คือ อ่าผมเอาแทนว่าหลอดไฟหลอดที่หนึ่งแล้วกัน หลอดไฟหลอดที่สอง หลอดไฟหลอดที่สามนะครับ เราจะมาควบคุมสวิตช์ทางเดียว นะครับนะฮะสวิตช์ทางเดียวเพื่อ เพื่อเพื่อเอ่อที่จะควบคุมหลอดไฟทั้งสามดวงกันนะครับ วิธีการนั้นทำอย่างไรนะครับ อันดับแรกเลยเราจะเห็นสาย neutral ตรงนี้นะครับ นะฮะ neutral นะครับ neutral แล้วก็ neutral นะครับ เราก็ต้องเอา neutral ทั้งสามอันเนี่ย มาจ้ำเข้าด้วยกัน นะครับ เอา neutral ทั้งสามอันเนี่ยเข้าจ้ำด้วยกันแบบนี้ นี่นะครับ เอา neutral ทั้งสามอันมาจ้ำเข้าด้วยกันอย่างนี้ อ้าว แล้วสายลายจะทำจะทำยังไง นะครับ มีลายทั้งสามเส้น เราก็ต้องมีสายไฟหนึ่งเส้นนะครับ เพื่อที่จะมาจ้ำเข้ากับ ทั้งสายลายทั้งสามเส้นนี้นะครับ มันก็ออกมาเป็นแบบนี้ มันก็จะออกมาเป็นเส้นนี้ นะครับ ออกมาเป็นอย่างนี้ อันนี้คือสายที่เรามาจ้ำนะครับ ส่วนสายตัวนี้นะครับ เราก็ต่อเข้าไปกับ สวิตช์ตัวนี้ นะครับ เท่านี้เอง นะอ้าวเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่านะครับ ตอนนี้เราก็มาจ้ำนะครับ เอาสาย neutral มาจ้ำเข้าด้วยกันทั้งหมดก็สี่เส้น อันนี้คือสายจากเมนหลักนะครับ อันนี้คือสายหลอดที่หนึ่ง สายหลอดที่สอง และก็สายหลอดที่สามนะครับ ส่วนสายลายเราก็มาจ้ำเข้าด้วยกันนะครับ คือเส้นหลอดที่หนึ่ง หลอดที่สอง แล้วก็หลอดที่สามนะครับ มาจ้ำเข้ากับเมนหลักตัวนี้นะครับ จ้ำเข้ากับเมนหลักตัวนี้เพื่อที่จะเอาตัวนี้นะครับมา เข้ากับสวิตช์ทางเดียวตัวนี้นะครับ เราก็ทำการ นะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่ นะฮะเดี๋ยวเราจะใส่กันก่อนนะครับ อ่านะครับ เมื่อเราต่อแล้วนะครับมันอันนี้คือสวิตช์ทางเดียวนะครับ อ่าเมื่อเราต่อแล้วนะครับ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เนาะ นะครับ อันนี้คือมาจาก เอ่อ เมนหลักนะครับ เมนเบรกเกอร์หลักนะฮะมันอาจจะไม่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าต้องการที่จะให้ทุกคนนั้นรู้เท่านั้นเองนะครับ ว่าวิธีการต่อนั้นต่ออย่างไรนะครับ ไม่เราจะไม่พูดทฤษฎีกันเยอะนะครับ เอาปฏิบัติกันเลย ล้วนๆเลยนะครับอ่านะครับดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือสวิตช์ทางเดียวนะครับ สวิตช์ทางเดียวนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมจะ on breaker นะครับ อ่าแล้วผมจะเปิดดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ นะฮะ แดงนะครับ แต่ว่าอีกหลอดนึง นะครับ สายลายเข้ามาไม่ถึง นะครับ สายลายเข้ามาไม่ถึง มันก็เลยไม่แดง เดี๋ยวผมจะลองแก้ไข ดูใหม่นะครับ อันนี้ก็คือ นะครับ ดูใหม่นะครับ แดงสองหลอดนะครับ แต่ว่าไม่แดงหนึ่งหลอดนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าสายลายนั้นเข้าไม่ถึงกันนะครับ หลอดที่หนึ่งอันนี้ นะฮะ เดี๋ยวไปแก้ไขกันนะครับ ผม on breaker กันก่อนนะครับ อ่านะครับ เมื่อเราทำการแก้ไขไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับ เหตุผลที่ว่าทั้ง สองดวงนี้ติดแต่ดวงนี้ไม่ติดเป็นเพราะว่าสายลายมันไม่ถึงสายลายมันหลุดนะครับ คือเส้นหลอดที่หนึ่งตัวนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันหลุดข้างในเมื่อกี้แก้ไขแล้วนะครับ อันนี้พอมาพันใหม่ปุ๊บเรามาดูกันนะครับว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับ ผมผม เปิดสวิตช์นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะแดงทั้งสามดวงเลยนะครับ ง่ายๆเท่านี้เองนะครับสำหรับการ ต่อไฟฟ้าหนึ่งสวิตช์ควบคุมหลอดไฟทั้งสามหลอดนะครับ ถ้าหากสี่หลอดทำได้ไหมสี่หลอดก็ทำได้ครับ เราก็ต่อจ้ำเข้ามาแบบนี้ นะครับ นิวตันไปนิวตันก็ไปรวมกับ neutral line ก็มารวมกับลายเท่านี้เองนะครับ อันนี้เราก็ต่อหนึ่งเส้นเข้ามาก่อน นะครับหนึ่งเส้นเข้ามา ปุ๊บเราก็มาจ้ำกันกับรวมกันกับ ลายทั้งสามเส้นตรงนี้นะครับ ส่วนเส้นนี้ก็ไปที่ ตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับ ตัวสวิตช์ตัวนี้ เท่านี้เองนะครับ หากใครมีข้อสงสัยยังไงนะครับ ก็ คอมเมนต์ด้านล่างมาได้เลยนะครับ และที่สำคัญที่สุดคืออย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรถัดไปไปติดตามรับชมกันนะครับ ในคลิปนี้ก็คงไว้เท่านี้กันก่อนนะครับ สวัสดีครับ